ฮัลโหลสบายดีท่านผูน้ชมยินดีทันปะสม้มเข้าสู่บ้บานบ้าวล้าอยู่เท็กซัสเดอ้อมื้อนี้บ้าวล้าก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิง่งสวนหลังบ้านของพี่น้องคนลาวเฮาเนี่แหละฮะไปเบิ่งน้อกันท่านผู้ชมไปโอ้ยก็มาเจอนี่ท่านผู้ชมสวนหลังบ,านนบ้านเพินนะ่นยยนี่นะเบิ่งมะคุ่งเพิ่นน่ะมีเตหน่วยงามๆนี่นะมะคุ่งปลูกที่เท็กซัสเดอ้อนี่พี่น้องเดอ้อ โอ้โอ oh. oh, oh, ้กระทั i, n ai, n oh. ai, ้งเลยหน่อยใช่กระทั้งเลยหน่อยเนี e eh. ่ยกระหน่ายนอโอ้ตายมะคุ h, kin, mai, n, ry, ้งเกินมันงามทายผสมสวนเป็นคาบไหมมะคุ้งเกินมันได้คักดิโอ้ยหของผลอ่อนซ้อนมะคุ้งสดๆเด้ออยู่เท็กซัสทานผสมมาคุ้งน่ะปลูกได้กินปลูกได้กินมั้งดอกไม้เพื่อกิบไม่ได้มังามเลยนะโอ้ งาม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 พื่ต้นนาวัะนี่ต้นนี่ต้อนนาววะให้แกจะต้อนนาว่ต้นมาเนี่ยนอะอ่คือไม่ยังห่อไหวสัตว์โอ oh. ้มันมันนจกปีบแจกจะเป็นหมากเนี่ยนะโอ้ oh. ปีหนึ่งไลโอ๋ oh. มันมันย่างน้ำเขาเอาเขาแน่มันบ่หน้วตายวะ เอาเขาในโอ้โลกเอาเขาในโอ้โเบางคนอ่ะมันเป็นกำลังจอหน่อยใช่ไหมต้นมะคุงโอ้ซอนซอนน่อนมันซ้อนเอองาม,ามงามเพินน่นไม่สวนงามสวนดอกไม้สวนดอกไม้ก็ม่จฉางามโอ้ยมันซ่อนมะคุงเนะาะดอกเศรษฐีบอกมะคุงกับคล้ายบอก เขาจองมาและวโอ้เขาจองมาแล้วดอกเศรษฐีนี่ได้ทั้งยังไงนี่บอกคนมาเบิ่งถามผู้ชมสิมฮานะสิมฮานะนน้อยๆพ้าอยากได้มาเอารถนี่สิมฮานเป็นดอก่าผ้าอยู่ใกล้มาเอารถเด้อดังคันวิวเด้อเออเป็นดอกบปะเนี่ยสิมฮาริ้นผ่านมาทั้งหนึ่งนี่มักสีได้มาเอาลดสีขาวสีพิงสีแดงอ่าโอ้มะฮงนี่ปีบปลูกปีหนึงได้กินเนาะ นี่มัน,ม,นมันมันหมางยังก็หมากสมสมพอดีบ่สมปอยบ่สม,บส,มบสมยังบ่หมากระเจี๊ยบ <Yeah. S 1> อืมโอหมากโตเมือก,กนอันเนาะเออหมากโตเมือกออาพักบุรพามากเมือกอ่าอันนี้นี่ปีนาได้กินนี่ตัวนี้วะอือโอปีนี้บบท่านได้ปีนานี่แปลว่าเอาออกมาเนี่ยเป็นหมากรสเออปีานามันเป็นแต่น้อยแบบนี้บ่อือโอ้ะไรล่กันก็ใหญ่โอ้ มอ้ยงาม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 เออมันก็เป็นให้มอเนอกอ่มันเป็นหมาก็ต้น้น้นตอนลองเบง้มันิได้โอ้ลองตอนเบิงแ้่ข้ามันทออาเข้าในบ้ว่ามันสูงแล้มันสูงเงกะลนออออต้นสูงๆี่ยแปลว่านาวลรวเอาเข่าบ yes yes you know> ่ได้เลยนะเออเาในมันมากาเอาบ่หรือว่าเออในมากาโอ้เครื่องของเสียบมัน็แนวไหนเสียบก ใจมันอะเสียบต้นมันอะอันนั้นนั่นไหวขูมันล้มโอ้ถ้ามันบล้มตอนมันล้มเนี่ยมันเป็นหมากตะโดนนี่หมากลายโอหมากนี่แม่เอาไม่ไม่เสียบต้นมันไหนไหนโอ้งาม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 โอ้ส่วนเพผลขลักส่วนผลอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนของมะคงฮะคางเบืองล้างบ้านก็มีโอ้คางคางนั่นบ่อล้างบ้านกัมีไม่เป็ปลาภัยเนาะโอ้มะคงยิ่งเกิดมะน่วยใหญ่หน่วยงามเนาะ ้ลังบาโอ้โส่วนลังบานพันโอ้ไม่แต่ผักดอกไม้ดอกไม้ต้นมทั่วกำลังงามอยู่เพื่อนนักป้าไพ่เนาะใหม่ย้ำเนาะใหม่ย้ำเนาะใหม่ก็ไม่เนาะใหม่ต้นกล้วยป้ากล้วยดอกไม้งามนี่ เพิ S <S э so you know uh? ่นเห็ด hey, ม oh. you know I mean? ันเกินม yeah. uh ันงามเนี่ยมังมึงมังต้นห้องเพิ่นนะดอกใหม่เพิ่นนะโอ้งามงามงามใหโอ้แต่มันงามเนาะค่ะอืมมึงมะกอกเป็นหมากว่าเป็นดอกโอ้เป็นผู้อาจจะมะกอกมะกอกแบบมะกอกอันไหนใส่ลาบ้านเฮาเนี่ยบอกโอ้มะกอกกินสมโอ้มันซุกหรือด้เนี่ยอ่าโอ้อ่าโอ้ โอ้ต้นนี้ต้นคูนโอ้โอ้มีต้นบ้านเฮาเบิดได้ี่เนาะต้นมีต้นคูนต้นมะกอกอันนี้ก็ขี้มิ้นท์นี่ตัวไหนนี่บอโอ้ขี้มิ้นท์นักกินได้บอขี้มิ้นท์พวกกินหัวมันบอสวนดอกไม้เพิ่นโอ้สวนงามงามงามสวนเกินงามไม่ฮอตมีฮอดดอกบัวไม่ยาดอกบัวก็มีต้นใบบัวใบบัว พักนั่งตูเนาะมักเพชรโอ้ไม่สวนงามเห็นสร้างไปเองอต้นขี้หูดก็ใส่เนิกทั้งใบใหญ่งามหลายงามหลายต้นขี้หูดอันนี้ก็ปัสสาวเงาเนปัสสาวเงานี่นี่วะต้นปัสสาวเงานี่เป็นไม่ให้กินไหมกินได้เเบาาหวนดดีลือสูงโอ้เป็นยาโอ้ปัสสาวะเงาพักขี้เล็กตัวนี้ตัวนี้เด้ ต้นบานตัวมงจักรวาลยังเลยนี่ต้นนี้ได้ไหมนะ้าขาป่อขาโอ้ขาผักกระโดนโอ้นี่ว่าผักกระโดนอ่ะโอ้ออโอ้ตัวนั้นนั่นเกิดเกินนะโอ้ผักกระโดนแน่นี่เนาะก,กระโดนโอ้อันนี้เนี่เครือข้าวห่อนี่เครืยรข้าวห่อ,อ,อในคมอขมมันไหนอ,อ โอ้มันเกินยังหน่อยเนาะอืมมันยังหน่อยคยอือเขามันปลอดใต้น้ำ่ะยันนางบ่ได้เขาในเาขาในบ่โอ้มันแนวนี้ใต้น้ำเบิ้ดมันบ่อโอ้เขาในเบิ้ดเคยจะนั่งเนี่ยต้นมังม่วงอือฮะโอ้ต้นมังม่วงก็มีอันนี้โกมุฮุงนี่ปีนาได้กิน,น,กนปีนาได้กิน่ระศรตต้นมโกมุฮงเพิ่นทำหมดต้นซับนี่นี่ปีนี่นี่ปีนาได้กินโอ้โมังม่วงกผักอีหุ่มผักอีหุ่มบ่เนี่ยโอ้ ต้นต้นคูนคือกันโอ้หน่วยไปทายหน่วยบักใหญ่นึ่งใช่อันนี้โอ้เบางต้นนี่นะเป็นหน่วยหน่วยเดียวแต่บักใหญ่เลยทางไปชมเห็นบอต้นมะคุงอันซ้อนอันซ้อนมะคุงเคยเห็นเยเะื่อได้เนี่ยนะฮ้าก็เห็นอันต้นมะคุงอยู่ในเท็กซัสเนี่ยนะเออ ต้มะนาวนี่มาท้ายโลดแห้งสลายได้เนี่ยน้อต้นมันลายเนี่ยมะเครือเครือแนวใส่ยตำหุงนะตำคุงบ้านห้าโอ้จะมันมันจะเป็นดอกเดยวไปจังหน่ยมันจอขึ้นมากหน่อยกําลังจอต้นต้นน้อยน้อยนมันกระอเป็นหมากมานี่ได้ต้นในอย่างเนี่ยมังนาวมันาวโอ้ยงงามเบิดนี่ก็บักทั่วอ่ามักทั่วเพิ่นกันย่างๆเขียวงามโอ้บิ่งพี่นะผ่านประสมมาเบิ่งมักทั่วอันนั่นนะมันคืองามจังเลยมันมาเป็นหมาก มกทัว่วคือะไรขึ้กันวะเนี่ยอืมอ้อมันตั้งเป็นมันขึ้นมาตั้งแต่เหงามันขึน้นมาเนาะมกแข้งนะั่นก้มแข้งใหญ่ๆงนะต้นมกแข้งตอนนั้นนะครัโอ้งาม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 หัวสวนพผนโอ้ยขาดขาดขาด<ข>นี่แหละเบิงบ้ง,งคนนัน่นทายสวนแบบนี้เขาเบิ้งแม่นบมอมะแข้งยี่ยงยายเขาเบิง้งงาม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 โอ้ยมีครบเบิ้งนะมีต้นบัว สวนลังบ้านคนลาวเขาก็นแน่นี่ได้ปูประเทศเดคัพักขแขงกับมีเห็นบ่อนี่เออมีเบิรตนี่ต้นมะแข่งมันบ่อนี่เออโอ้นี่หนายมัน,นะนอ่ะอ๋อมะแขงมันเอหนวยมันอ่าโอ้ยบางลอ่ะต้นมะคุงนลลายปีนานาพอต้นกินปีนานะ่ะนะพายอยากไ้มาซือรถปีนานะ่ะยปีนามันพายอกไ้มาเสือรหลดอ่ามะคุงดโดหนี่มัทั่วผู้โอ้ เบิ่งเอาเด้อทานไม่เนาะไผ่จากเ็ดหัวเฮ็ดสวนคือเพิ่นนี่เบิ่งแบบมันไว้นี่ยนะเบิ่งต้นหม,ม,มักเพชเพิ่นก็มีแต่หมักใหญ่ๆๆๆนี่ยนะตายจะมันท่าซส่อนต้นหมกัมกหมักเพชเกินมันเป็นอันนั้นกุ๊กเซตที่กใหม่อ่าก็คือมันก้าใหม่โตอยู่หน้าบ้านโตั่บอต,ตเห็นผ่านมาเพิ่นว่า15เหรียญไผอยากได้มาเอาโหลดอ่าไผหมักดอกไหม่อ่าไผอยากได้หยังเพิ่นมาสอบถามนําเพิ่นโหลดเพิ่นมีเบิดกําลังเเป็นออ มีลายเบี้ยลายสเนตต้นต้นมะคุงนี่กระขายคือกันบ่บ่บ่ขายบ่มะคุงมีแต่ต้นมะคุงหน่วยใหญ่ยาวโอ้ไทยนี่นะอ๋อมะคุงไถ่พันธุ์นามัตไทยพุ่นพันธุ์นามัตถ์ไถแม่นมันคืออะไรังตัวนี้อันน่ะผักสลายโอ้ผักไสยโอ้โอ้คากคากากนี่คากโอ้หลายหลายหัวสวนคาก งาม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 อืมเอ่อมั่นแลนะมั่วคับมันเนี่มักทัวเพิ่นมักทัวพุ่มนอ่อนี่เนาะอมักทัวภูมนี่ได้พักเสียนได้เนี่ยนอ่อมักเสียนพักเสียนอ๋อมักทัวพุ่มบัวละผ้าโอ้เพิ่นไม่นานพักนี่ก็พักพักพักเขื่อนบ่พักเห็ดพักเขื่อนโอ้ยข้าวข้าวขาวัวสวนเพิ่นโอ้หลายนี่มันได้เนี่ยนะมั่นยังมันแก้วเลยเนาะ โอ้ยออโอ้ยขากขากหัวสวนพันขักนี่มักทัวพันห็นบ่ตามสมหมักทัวภูมิหมักทัวมันโมมเมนพันเครืออ่านี่เบิ้งเอาเบิ่งนี่ยเต็แน่พันเครือตัวนี้สวนพันขากผลป้าไพ่นี่มให้เบิ่งป้าไผ่อกตามมาส้มย่ามนอไม่ก็บมาเอารถนอไม่พันว่าบยดนอไม่น่ะ ปลาไผ่ด้วยนี่ทานมาส้มปลาไผ่มันเกิดแมนไปบดน,นี่ลังบ้านลงไปหอน่วยผู้คนบาจักเหนี่ะนัเออ,เอ,อโอ้ขางามงามงามเลยโอ้ยผา้คนเออ,อ,อนี่ก็ะบัวบัวหน่อยเอามาไหวขมิน้น้าหน่เออปลูกไปกินขมิน้นมาสิโอปลูกยังนี้ก็ได้กินเนาะเทกซ่าเนาะปลูกแบบอาหารพัก พักมีบ้านเน่าแบบบ้านเน่านาี่มีมีม,มีได้กินปูมะคุ้งก็ได้กิน,กนอ่าม,นะมันหักตายหน่าแต่เ่ยแมเนาวเลยต้องนั้เขาไว้นในกกะลาเอาเขาในกกะลาไปปุ๊บโอ้เข่าโลดหา่ออางเ,เพราะเขาโมโซนซับออกหรอผมบ่ตายเนาะไปบ่อเพราะว่ามันมีหางในขูม่มีหางในขู่โอ้ปีนามาแล้วก็ฟังขู่น้อยนึงเลยโอ้ยหมากเพชรบ่กเบี้ยบมะุ้งบ่ได้ขายไหมแต่คล้ายแต่ดอกเศรษฐีอ่าโอ้ยบ่ชคลายแล้วเอาไว้โอ้ยมันหลายเลย ปีนาเนี่ยมันจะเป็นเต็มทีบเลยหรือเปล่าอือพูดเยี่เป็นเทพไปีนาอ่ปีนาเนี่ยปีนาเนี่ยเพิ่นมันกำลังบุกบุกเบิกอยู่นี่นี่ก็คักแล้วงาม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 หลายใยนะปลูกทุกปีบ่โอ้ยงามสวนงามโอ้ยอ่อนซ้อนขอมาเคยเห็นมาคุ้งยี่เคืยวได้กอมันอ่ะนะมาเคยเห็นเห็นแต่ก็ทายมาแต่ทั้งลุยเสียหน้าบ่ไม่ยังบ่อยังสัตว์ปีแล้วนี่แห้งอ่โอ้สวนมันคักทานผู้ส้มต้นพักกะฐินนี่ใหญ่ๆนะพักกะฐินสิงไข่หมากคุ้ง หมากอันนี้นะยังในครูนี่ก็เป็นมันมันมันมิจฉาหมากมานันอ่ะนะหมากเล่นนะออเออเออ,เ,อ,อเป็นนี่ต้นมะพุ่งต้นนี้ก็เป็นดอกเลยนะเริ่มต้นเป็นดอกให้นนได้นะพีนาก็ยังไในกินอีกนี่พี่นาเอาออกมานี่ยันสูงแล้วก็เขาในบ่ไรอ่ะโ,โอ้โหขากขากขากงามงามงามโอ้ยมีเบอร์ทูทุเซเนตเนาะนี่ได้ยันเป็นต้นยังอันนี้นี่หน่อย อันต้นบ่ตัวนนี่ะตัวนี่ยหน่อยยาวๆนี่นาฝาทลายจรนฝาทลายจรเอาไว้เห็นยังมาซื้อเป็นตยาดกินนโควิดเด้อ้โอเคปราบโควิดอ่าอ่าอ่ตัวเป็นวัดเป็นใ้นกองินนาะหน่อยบ่ขมบอนเป็นอะไรดอกพักอีหุ่มอนีโอ้มากมันเก็บไว้รมันก็เป็นมากนยัมันเป็นหมากวะมากก็กินได้บ โ oh. มีพักต้นแบบต้นใหม่แบบพัฒนาบ้านเฮา,า,านี่มีทุกชนิดทานผสมหลายสวนเนี่ยนะนี่เป็นสวนานานะแบบที่ว่าพักบ้านเฮาเอามาปลูกอยู่ในไม่กาได้ทานผกสมปลูกเซคูเอ้าง่ามหนาวแหละกาเฮาเอาเขาไว้ในกระลาปลูกเซคูเพราะว่านานาต้นใหม่ชนิดนี้มันตายหนาวมันบ่สู่หนาวผักพักพกระถินนี่มันตายแล้วมันเกิดใหม่มันบ่ อ๋อพาคกระทินเนี่ยมันตายแล้วมันเกิดใหม่ามาหบางม่วงกับใตยน้ำคือกันเอาเขาเอาเขาหน่อยเพิ่งเออแง่งแล้วลก็งามนี่แหละเออกับไม่พรค่ายอะไรในชีวิตไหมเอา,าเห็นเมาก่อนสอนมานอ,นอ่ะเออเออพดหนามพดหน่อยมานอะคักโอ้ยหัวสวนพันงามทามส้มงามหลายงามหลายคักโอ้ยอันสอนเนาะต้นพาคกระทิ้นจนมาแข่งนี่ก็หายากคือกันไหม อ่โอ้มาแข่งมันก็เป็นหลาเนาะมาแข่งกับบเคยสู่เห็นโอ้ตอนเขาออกมาเนี่ยที่แรกเดือนเดือนสีเดือนหามันก็เป็นแล้วอ๋อเดี่โอ้ยงามงามงามเดี๋ยวมาปลูกไผ่มักปลูกพักปลูกยังปลูกเห็ดสวนล้างบ้าตนี่เห็ดได้เด้อมาคุ้งก็ได้ยันน้อกยานนั่งมายังได้เบิดทำมาชมอ่าอ่า ย่านั่งไหนก็ม่ังก็ไม่พักแหยงแนวอส่แกงนอใหม่ไห่ก็ม่สวนไม่ปลาใหม่อีกปลาปลาเนื้อใหม่เอกอ่ามีต้นใหม่ต้นคูนต้นยังมีครบดอย่างละชนิดบานห้าหมากม่วงหมากฮุงเอ่คิงคาโค้คูนมอกทานเป็นดอกอ้าะอเจามันเป็นดอกโอมีหวานตุโมหวานตุโมพ่นเอินบานยังแหละเนา เออต้นเออคลองดีเพื่อนนั่นแหละใบขีิวน่ะโอ้ต้นขิวน่นก็ต้นบังใหญ่ๆลำมันบางใหญ่หักหักงามลายโอ้งามลายพักกระโดนนี่ครับหาหาหาเบิ่งยากได้ทานผสมพักกระโดดนี่เออมันมาทำเป็นยอดพักกระโดนเออขาดลายาขาดลาย พุเจ้าเพิน่นปลูกมาปลูกทุกปีมันบ่นี่แหละเออปลูกทุกปีอออ๋อห่ายปลูกงามมันะพอได้ยแยง่งเนาะปีนายัางไม่ไทยอ่าปีนาเนี่ยปีนาจะมาเบิ่งแห่งสินักกว่านี้เดือนต้นมะคุงมะคุงนี่คือสะร้ายขนาดปีนาเดือ,น,อนเดือนหกเระมาณเดือนหกเยออในในใน,ในส่วนงมันเป็นหมากเนาะอ่าต้นต้นต้นเดือนห้านี่มัยเริ่มออกเป็นแล้วค่อยมันเป็นหมากมะคุงอย่าวันหมากหน่อยเพราะทำผสมคนน่ะอย่าว่าน้าสำาค่าศอกพคนน่ะ หมูคงมาจากไทยพันธุ์มาจากไทยคุณมาถักจังหวะไม่กล้มันไม่ได้เลือกเขาปลูกมันมันหน่วยปลอมหมอมันเรื่องเสือเข้ากะกับเรื่องเสือมันก็เป็นหน่วยปลอมก็มีโอ้เขาจับพันธุ์มันหมดได้เนาะแล้วแต่เขาเสือตัวหมูคงซุกยันในนี่บ่มาบ่แล้วเอาในเขาเอาในโอ้ในเขามาให้โอ้ มันาวเอาจงไห้มันเป็นเป็นเป็นแนวมันาวมันสุกกรนะอนนี้เอาไหแนวนี่เอาไหแนวแล้วครับโอ้เอาเนวเพ่อพันเ้าเองอ่าเพราะว่าได้มาเอา่าหน่วยหน่วยใหญ่หน่วยเนี่ยเพิ่นเอาไว้เห็นแนวเลยพ่อจ่าเ้ากันพ่อพันเพราะว่าพ่อพันสามารถจะไถ่เพื่อนมาทำคุณสองหน่วยใหญ่อยู่หันคือกันนะเอาไหเห็ดเอาไวหพ่อพันโอ้เดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพุ่ก็สุกมันสุกโอ้ มาเวลาเ้ข้าเขาในกระลาบมาได้เปิดฮิศเปิดยังไงมันบอกบอกตัวกระลาบแอ้มขับแน่โอ้มันบ่ตายป่ะสัสเขาเอาเขากะลาตาอืมโอ้ขาขาขาเขาแอ้มแล้วเขาก็ใส่เขาใส่อิน s ู l a t i o นเอาเขาในกระลาบบ่ตายป่ะสัสบ่ตายอืมลูกใหม่บ่ตายเช่นกันโอ้ของคนอื่นตายเบิดดอกเสียทกันเขามากเออส่วนนายเอาเขากะลาก็ตายคอยเคยเอาเขาอยู่ตายอืมอืมงามงามงาม กระลาตัวนี้เขาอันใส่ฟ้าเด็กโอ้อยู่ในฟ้ามันมีอินสแตนชั่นโอ้ยใส่นั่นแหละโอ้ดอกไม้เพื่อกรงามผานมาส้มใส่นั่นจะเอาเขาหันบมาต้นดอกไม้กรงามผ้ามักหัวมักสวนเบึงเอาเด้อผานมาส้มผ้าจากเข็ดเป็นตัวยางนั่นนะหัวสวนอยู่ในได้ไม่กลางเขานี่แกปลูกกินได้มีเบิด์ตุกว่าเพจหมากไหมอยู่ในบ้านเทาน่ะปีนาปลูงไม่ถ้ามันตาย หักสุ่มสัวสุ่มสุ่มที่บ้านเฮาเขากะลาแบบต้นดอกอันนี้นะฮอดอันนี้เย็นละมะขานั่นแม่นวะดอกได้เรื่องมันปีนาเฮาก็กล้าปลูกไหมกล้าปลูกไหมอืมสุ่มนี่งสุ่มนี่งไปบ้างห้าบอจะเป็นดองเก็บเขาไม่แต่ว่าปีนามาแล้วเฮามาใส่ไม่ต้นบัวต้วนยักษ์เนี่ยปีนามาเฮามาใส่ไม่บ่มันเกิดเองมันมันเกิดเองบ่โอ้บ่ตายโอ้โอ้ไม่แต่ต้นบางกุ้งต้นบางม่วงอ่า ซุ่มประเภทที่ว่าทับปิโคนอ่ะคลองบ้านคของบ้านนฮะเป็นมาโจมเขาในการลาไว้โอ้อยู่หลายคนนึ่งก็โจมเขาไปกระลามันบอยู่หนึ่งนะก่อนมันมันตายเบิดโอ้ยอ่องสอนอืมแม่แม่นว่อินส์เลชั่นออต้องมีอินส์เลชั่นมาเบิ่งมะกอกเอกท่านผสมเป็นพัวอยู่นี่นะต้นมะกอกโอ้บางคนนะอันนี้ก็ต้นมะท้อแห้นี่เห็นบ่ไหมตัวใดเออมาเบิ่งมะท้อแห้ง โอ้ย่างของท่านได้เปลี่ยนโอ้ต้นนี้ต้นหมกตัวแห่ได้ทำผสมได้พันไพ่โบหูนะนี่หมกตัวแห่เอามาคัวกินวะอันเขามากินเมียงกินยังขนาดโอ้กินดิบรลดกินกระโมเมนหมวกทั่วขวกับแก้วอ่าอนณาเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเป็นดอกโอ้นี่ต้นหมกตัวแห่เนวอต้นนี้เป็นอันเป็นไนอะไรนั่นเลยอัาณาย่าดีฮือโอ้่ได้ยาง พึ่งพับพิงพับพื้มบอกพับพื้มผู้ใดเป็นหืดนั่นวินดี้เทเดินนั่นนะโอ้เออเป็นยาไอ้นะบูใดที่ว่าเป็นนั่นนั่นหันใจบูไดเนาะโอ้ยเอาไปิ้โลดต้มกินเพิ่นกำลังทำความสะอาดจะมึงใบพักบัวเพิ่นนะพักบัวหัวพักบัวอยังนันเป็นยังต้นมึงใบใหญ่เนี่ยต้นพักบัวใบใหญ่เนาะขี้มินพักบัวมิดาขากขากงามลาย ผัวสวนเผนคากทำผสมอามา่าแต่ว่ายูเท็กซัทเนี่ยปลูกได้กินมะกุูงตางมผสมไผ่ไผ่มักปลูกมักฟังหน่อยน่อมาเบิ่งแบบเอารลด,ดปลูกได้กินนิ่มน้ำเอาเขาในกระลาเพผลมาปลอดตายาขากัขก,ขกเพิน่นกำลังทำความสะอาดอ่ากำลังเทคแคม <c oughs> มาเซ็ตเพิ่นก็เป็นหมาก์คนี่ก็ตัวหน่อยๆก็เป็นหมาร์ล้ายขนาดโอ้ <c oughs> ค่ะง่มหลายโอ้ไม่หัวไม่สวนค่ะอยู่ในนี่มีเองแต่คนเล้าเา้เาเบิร์ตได้นีน่เนาะม,มีจักรับขั้วอยู่ซ้ายน,น,นี่นะทวนตามต,ว,ตวนตวนมิจักกับขวัวแถวให้วัน<อ>คนเล้าเ้าอยู่ในนี่มีมิร้ายแต่ว่ามิจักรับขั้วประมาณสามสิบ <30 S 2> กว่าสามสิบกว่าสากว่ากับข,ข,กกบขั้วพราะมันอยู่ในกลุ่มคนเล้ามิตรบ้านคนเล้าเ้าเบิร์ตดินนี่กับคองคนเล้าเ้าได้ดินนี่เนาะโอ้โอ้ โอ ha ้ยังมีดินวางเนียยังหลายอยู่อ่าไม่ได้คนล่าเขาเบิดอยู่สกุลนี่ว่ะครับอืมอยู่ก็สบายอืมอ่คนล่าเบิดแทนนะแมงคนล่าเบิร์ตไปสามลังเรียนกันนะคนล่าอ่ลังหาลังพกดังอ่าข้างเบื้องนี่ก็เลี้ยนไปผลเลี้ยนไปจนสุดจนหัวทางออกผลอ๋อคักคักคักไม่หัวไม่สวนคักงามไหมโอ้มึงพ่วงมะกอกก้อนซ่อนมะกอกงามหลายงามหลาย มมะกอกกินสมมะกอกกินกินสมขนาอ่าอ่โอ้มันเป็นือบม่วงอ่ากินกับแจ้วอ่เป็นบะหมีเข้าวายนะนี่ออโอ้ร <principio Bernard> so ับดินจะไไปหอดผุนบ่ลงหรือปลุมห่อมโอ้ไอ้เกอร์นึงอเกอร์โอ้ยังยังหลายมิบนลงไปทระเมืองปลาไพ่เนาอเอเกอร์นึ่งอดินเนแบ่าปลาไพ่กบ่ ขากลายขากลายาเ,าเอำรุดทกมักบางผลนะนอใหม่คนะ่นับนเอาเป็นลำรุดทวก์นะภาษานี mm hmm. ่แต่นอใหม่ป่านอใหม่วัด mm hmm. ยาม,มันเกิดนะ oh, เนออมันมีหัวไคร mm hmm. เขามา mm hmm. อือขอบใจได้ไหลย <Okay. S 1> อ่าออาขอบใจได้ไหลยอื คลิปนี้กันสบึกเพียงเท่ในร้าะทานผสมบาลาวกับเซกับเมื่อบันเมื่อเดือนล่ะขอบใจน้ำทานผสมที่เข้ามาเบิงนาออ่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ทานผสมความสุขจงมีแกทานผสมทุกคนบายอาเดอวส